สวัสดีครับผมวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการแก้กล้องโทรศัพท์มือถือ Android นะครับที่ไม่สามารถ เข้ากล้องหลักเข้ากล้องได้อาจจะเข้ากล้องได้หรือเข้ากล้องไม่ได้ก็สามารถใช้แนวทางนี้ในการแก้ได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เข้ากล้องได้ปกตินะครับ แต่ว่ากล้องมันจะเป็นเส้นนะครับ กล้องมันจะเป็นเส้น หรือว่ากล้องมัวกล้องไม่ชัดก็สามารถใช้แนวทางนี้ในการแก้ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ได้บอกรุ่นนะครับว่าเป็นรุ่นไหน แต่ว่าโดยทั่วไปนะครับมือถือ Android จะแก้ประมาณนี้นะครับ เริ่มจาก step basic ก่อนนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับกล้องมันจะเป็นเส้นนะครับ อันนี้คือจอไม่ได้เสียนะ กล้องมันเป็นเส้นนะครับ สังเกตดูแต่กล้องหน้าปกตินะครับ กล้องหน้าไม่เป็นเส้นนะครับ อย่างนี้ เอาแสงลงก่อนครับ ในกล้องจะได้เห็นชัดๆ นี่ครับจะเป็นเส้น เราจะมาดูแนวทางการแก้กันครับ เดี๋ยวเรากล้องมันเป็นเส้น เดี๋ยวเราถ่ายรูปออกมาก่อนนะครับ ว่าจะเป็นเส้นไหมเวลาเราถ่าย ตกลงอ๋อยังติดเส้นนะครับ เวลาถ่ายรูปมาก็ติดเส้น ในกล้องเห็นหรือเปล่านี่นะครับ ถ่ายรูปออกมาก็ติดเส้น การนี้คือกล้องเสียนะครับผมท่านผู้ชม ของท่านผู้ชมมันจะ เข้ากล้องไม่ได้หรือว่าสลับกล้องไม่ได้นะครับ บางทีกล้องมันอาจจะเด้งสลับกล้องหลังแล้วเด้งอะไรประมาณนี้ก็ลองแนวทางนี้ก่อนนะครับเผื่อมันได้นะแต่ถ้าทำแนวทางที่ผมจะพาทำต่อจากนี้ไปไม่ได้จริงๆมันอาจจะเป็นที่ลายเมนบอร์ดก็เป็นได้นะครับลายกล้องนะครับผมแต่นั้น แต่เบื้องต้นเลยเดี๋ยวลองทำแบบนี้ดูก่อนครับเริ่มแรกครับ มือถือของเราเข้ากล้องไม่ได้ก็ปิดเครื่องลงเลยครับไปหากล้องมาสับเปลี่ยนดูนะครับ ผมก็จะปิดเครื่องลงก่อนครับ อันนี้ผมแกะฝาหลังไว้รอแล้วนะครับถ้าของท่านผู้ชมเป็นรุ่น A3s A5s หรือ Oppo A7 F9 อะไรก็ ลองไปหาวิธีแกะดูใน YouTube นะครับเขามีสอนแกะนะครับอันนี้ของผมมันเป็น A5s นะครับผมก็แกะฝาหลังแกะอะไรไว้รอแล้วนะครับเพื่อย่นระยะเวลาในการทำคลิปลงนะครับทีนี้เดี๋ยวจะให้แหล่งหากล้องนะครับว่าเราจะไปหากล้องมาจากไหน กล้องมือถือนะครับเราซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมมีขายนะครับเขามีขายแยก แล้วก็เข้า Google เลยครับแล้วก็พิมพ์นะครับว่ากล้อง ผม search ก่อนกล้อง อย่างนี้นะครับ เข้า Google เลยแล้วก็กล้องนะครับ OPPO Oppo A R S นะครับถ้าของท่านผู้ชมเป็น A3s ก็ search เป็น A3s นะเราก็ search รุ่นที่มันตรง ของชื่อกล้องเรานะครับทีนี้กล้องมันก็จะมี2ตัวนะครับสังเกตดูดีมี2ตัว ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่กล้องตัวใหญ่นะครับเสีย นี่นะครับ มันจะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องตัวใหญ่ราคาก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ ลองเลือกดูเลยนะครับ โอเค ถ้าจะให้ดีนะครับก็ <coughs> ต้องมีเครื่องแบบนี้ เขาเรียกว่า หยิบอะไรให้ดูนะครับ นี่ครับผม ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็มีเครื่องแบบนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าเครื่องซากนะครับ เครื่องซากหมายความว่ามันไม่ได้เป็นซากแบบเละอะไรขนาดนั้นนะครับ เครื่องซากหมายความว่าส่วนอื่นมันเสียนะครับ เมนบอร์ดมันเสียเราก็ซื้อเครื่องมาไว้เป็นทำอะไรนะคล้ายๆกับเราซื้ออะไหล่รถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไว้เป็นคันนั่นแหละนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะ คล้ายๆแบบเราซื้อรถมอเตอร์ไซค์แบบที่เขา โดนชนแล้วมันพังยับแล้วเอาอะไหล่ที่มันยังพอใช้ได้นะครับมา มันก็จะได้เป็นอะไหล่แท้นะครับ ตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบแบบให้ เห็นภาพง่ายๆนะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะไม่นึกภาพไม่ออกนะครับ ว่าเครื่องซากมันคืออะไร เราก็เอากล้องเครื่องซากนะครับ แล้ว ก็จะ เดี๋ยวผมจะให้แนวทางนี้นะครับ ทีนี้เครื่องซากก็ถามว่ากล้องจากเครื่องซากมันดีไหม มันดีนะครับ ส่วนกล้องนี่มันก็ต้องลองใส่ดูก่อนครับ นี่ผมซื้อไว้ประมาณ3เครื่องเลย ทีนี้เราเอากล้องมาสับดูครับ ผมจะใส่ไป2ตัวเลยนะครับ คือเราจะลองเปลี่ยนตัวใหญ่ดูก่อนนะ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหญ่ดูก่อนนะครับ ถ้าตัวใหญ่ไม่หายก็ ค่อยใส่ไปพร้อมกัน2ตัวนะครับ อันนี้กล้องจากเครื่องบอร์ดอะไรนะครับ ถ้าเรียกดูดีหน่อยก็เครื่องบอร์ดอะไรครับ ถ้าเรียกภาษา บ้านๆก็เครื่องซากนะครับ โอเค เราก็เปิดเครื่องเลยครับ ติดนะครับ อันนี้เป็นกล้องจากตัวเครื่องนะครับ ที่มันเสียเราเปลี่ยนออก กล้องเล็กกล้องใหญ่เลย โอเค มาดูกันครับว่ามันจะหายไหม หายไหม โอเค หายนะครับ แต่มันมัว กล้องตัวนี้มันมัวนะครับ เอ๊ะ หายนะ เส้นหาย สังเกตดูนะครับ ไม่มีเส้นละ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู นะครับ กล้องหาย กล้องเส้นหายนะครับ แต่ภาพมัว เราไม่เอา เราเปลี่ยนกล้องใหม่ครับ แสดงว่ากล้องตัวใหญ่มันเสียนะ ถ้าเกิดว่าเครื่องของท่านผู้ชมมันเป็นเส้นหรืออะไรก็ลองเปลี่ยนกล้องตัวใหญ่ดูก่อนนะครับ ตัวใหญ่ตัวเดียวเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมไปสั่งจากในเน็ตมา มันก็จะมีกล้องเล็กกล้องใหญ่นะครับ ถ้ากล้องเป็นเส้นเหมือนเครื่องนี้ก็เราเปลี่ยนให้กล้องตัวใหญ่ อันนี้กล้องมัว ผมก็จะต้อง แยกไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าไม่เอาไปเปลี่ยนอีกรอบนึง แยกเอาไว้ข้างนอกก่อน อันนี้กล้องเส้น อันนี้กล้องเป็นเส้น อันนี้กล้องมัว ไม่ผ่านสองตัวนี้ เราก็มันมีเยอะอยู่ครับกล้อง จากบอร์ดนี้น่าจะดี ใส่เข้าไปดูครับ ใส่เข้าแบบเปิดเครื่องนะครับ โอเค อันนี้กล้องเสีย ได้ไหมตัวนี้ได้นะครับ โอ้ชัด ชัดเลยนะครับ ไม่มัว อันนี้ไม่มัวแล้วก็ไม่มีเส้นถ่ายรูปกัน นี่นะครับ สรุปแนวทางนี้เราก็เปลี่ยนกล้องแล้วก็หายนะครับ เครื่องถ้ามาอาการนี้ โอเค ลองไปใช้กันดูนะครับผม ถ้าใครเจออาการนี้ อันนี้ผมก็จะประกอบแล้วก็ ส่งงานเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนอย่างนี้แล้วมันไม่หาย จริงๆ ถ้ากล้องเป็นเส้นนะเปลี่ยนอย่างนี้มันหายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าบางเครื่องนะ มันสลับไปกล้องหลังไม่ได้ หรือสลับขึ้นกล้องหน้าไม่ได้ครับ ส่วนมากมันจะเป็นพวกลายไอ้นี่มาเกี่ยวข้องนะครับ ลายกล้อง อันนี้ผมก็จะประกอบเลยนะครับ